ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสุขุมสุคนครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J1 Official ครับขณะนี้เวลาประมาณ หกโมงครึ่งครับพี่น้องครับโดยประมาณ ตอนนี้ก็หลังจากที่ ได้พากันเคลียร์พื้นที่ครับพี่น้องครับ อยู่กันเมืดมือเลยครับขนเป็นขยะไปทิม อ่า ตอนนี้เหลือแต่หญ้าครับตอนนี้ครับ กาสะอาดสะอ้านแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะตั้งเวทีในมื้อนะครับ ปัจจุบันสายจวดเท่ากับบอกมองตั้งจุดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ มือนี่ก็เริ่มตั้งขึ้นแล้วครับมือเนี่ยเขาตั้งเวทีขึ้นปุ๊บนี่ ข้างล่างก็สิมีหมองอยู่หมองเศร้านะครับเอาเอาตะแคร่เอาอย่างครับมาตั้งทางล่างนะครับย่ามแดดร้อนๆก็สามารถพักได้ครับ เพราะว่าใต้เวทีเวลาเราไปล่ำก็ สามารถพักได้ครับอืม นอกจากลมแห้ง ฝนตกลมแห้งถ้าฝนตกธรรมดาเนี่ยเขาก็เอาผ้าเขียวๆไปกั้นมันก็ กันฝนได้ครับพี่น้องเอาตะแคร่ไปใส่กันนอนได้ครับอีกหมองหนึงครับพี่น้องครับอันนี้ก็ อ่าบางคนอาจสิบ่รู้จักว่า หมองนอนหมองเศร้านอนเว้นนะพี่น้องครับนอนเว้นนอนได้เลยครับ เห็นบอกตอนสมัยไปล่ำนี่ครับเนี่ยตั้งเวทีขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ข้างล่างเย็นครับ เย็นก็ใต้ท้องรถอีกครับ ลุงตู่ส่วนมากสินอนใต้ท้องท้องรถมันจะแคบครับแต่ว่าใต้เวทีนี่กว้าง เข้ากับเอาตะแคร่มันมีหลายตัวอยู่ สามสี่ ตัวตะแคร่เขามาข้างล่างปุ๊บแล้วก็ สามารถเดี๋ยวตั้งเวทีแล้วสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงครับพี่น้องครับว่า หมองพักหมองเศร้าเนี่ย มันหลายอยู่ครับเวลาตั้งเวทีขึ้นบ่ต้องย้านว่าบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาครับ นี่ <coughs> ตอนนี้ก็ อ่าเคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยแล้วมื้อจังพาพี่น้องเบิ่งอีกรอบนึง มื้อนี้มันค่ำครับ เวลามันบ่มีเวลาถ่ายก็เลยถ่ายค่ำๆแหน่จักหน่อยครับนี่ แล้วก็ทั้งพี่ก็สิเป็น อ่า นี่ เฮ็ดอัน หม้องอยู่หม้องเซาให้อีกหม้องนึงครับพี่น้องครับนี่ หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องอยู่หม้องเซาอีกหม้องนึงครับ แดนเซอร์ก็เริ่มเข้ามาแล้วครับสามชุดแล้วครับพี่น้องครับ เหลือแต่สิซ้อมนั่นเป็นครับ หม้องกลางก็สิเป็นหม้องซ้อมครับนี่ หม้องหน้าขานี่ก็สิ <laughs> หม้องหน้าขาก็สิเป็นหม้องนอนครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับสองฝั่งแล้วนี่ครับนี่ ฝนตกแดดออกนี่ บ่ต้องย้านครับนี่นอนสบายนี่ นี่
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ อันนี้น้องรถเนาะน้องรถคนสวยจากไหนครับน้องรถนี่
สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรีฮะ สิงห์บุรีชอบฟังหมอลำเหรอ
จังหวัด ใช่
หนูเต้นเป็นเหรอสิงห์บุรีเลย
เป็นค่ะ แรกหนูเป็นแดนทีมแถวบ้าน
ว่า
แล้วทีนี้เราก็แบบยังไงล่ะ
แต่บ้านเขาฟังหมอลำหรือฟังลิเก
ก็เต้นแบบงานเลี้ยงทั่วไปอย่างเงี้ย
เหรอ
แล้วแถวบ้านแบบส่วนใหญ่งานเลี้ยงเขาจะเอาแต่หญิงแท้ใช่ไหมแล้วสาวสองก็ไม่มีงาน
เออ หนูไปยิงแท้สาวสอง
หนูเป็นสาวสอง
หนูก็สวยเลย
แล้วทีนี้หนูก็เห็นวงหมอลำแบบว่า
เออ
คือเขารับหมดทุกเพศทุกวัยประมาณเนี้ย
เหรอ เออ
รถก็เลยมาสมัครเป็นแดนเซอร์หมอลำทุกวันนี้ค่ะ
อืมมาเอาใครเหรอ
มาคนเดียวจ้ะ
โอ้เก่งเก่งเก่งหนูล่ะ หนูโป้หนู
มาจากไหน
พ่ออยากได้อะไรนี่เนี่ยหนูไปเอามาจากไหนเนี่ยหนู
มากับเพื่อน
หนูไปเกิดมาจากไหนหนูก็มีลายสวยเลย
ที่ชน
หนูไปเกิดมากับพี่ชนเหรอ
ใช่ติดเพื่อนที่ชนมา
พี่ชายชนสายสดิ้งนะ
ไม่ชลบุรี
ชลบุรี
โอ้มาจากชลบุรี
พัทยา
มาจากชลบุรี
หนูพูดลาวเป็นไหม
เป็นค่ะ
ฟังฟังลาวรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องลูกอีสานลูกครึ่งอิสลาม
โอ้ บุ้ยดูเครื่องอิสลามพี่น้องครับแดนเซอร์แต่ละหมองแต่ละทีไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับน้องอะไรครับ
อันนี้น้องอะไรคะ
ออมสินค่ะ
น้องออมสินพวกไปจะได้เงินเยอะนะออมสิน
ออมสินเก็บตังค์
ออมสินรวย
<laughs> ว่าไงหนู
น้องผักบุ้งค่ะ
เหรอ อืม
เข้าไปดูไลฟ์สด
จากไหนครับจากไหนครับ
ค่ะมาจากศรีสะเกษค่ะ
จากไหน ศรีสะเกษบ่ใกล้บ้านน้องอุ๋งอิงไหมใกล้บ้านน้องอุ๋งอิงไหม
ค่ะ อะไร
รู้จักอุ๋งอิงไหม ใกล้กันเหรอ
น่าจะใกล้อยู่นะนิดนึง
เขาได้เคยถ่ายรูปกับเขาไหมเนี่ย
ไม่ค่ะหนูไม่ค่อยไปเที่ยวหนูอยู่บ้านเป็นเด็กดี
ยังไม่เคยป่ะ อืม เป็นไงหนู
ค่ะ
หนูเต้นเป็นไงบ้าง
ก็พอได้อยู่ค่ะ
หนูจะไม่แอบหนีกลับบ้านหรอ
ไม่หนีค่ะหนูอยู่นี่
หนูต้องเปิดฤดูกาลนะหนูเต้นนะ
โอเคค่ะ ไม่หนีแน่นอน
<laughs> ว่าไงหนู
สวัสดี
สวัสดีครับ
อืมมานะใช่ไหมนี่
ดี
ใช่ครับ
โอ้มานะครับผม
ดีเดี๋ยวตก
เออ
มาดี
ว่าจากไหน
อะไรนะครับ
จากไหนครับนี่
จากศรีสะเกษครับ
โอ้มาด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านบ้านเดียวกัน
ใช่ครับไม่ครับ
โอ
บ้านต้รงข้ามเฉยๆครับ
โอ้บ้านตรงข้ามกัน
ๆตัวนี้กันปะ
เอออันนี้เพิ่งเคยเห็นก็ตัวเล็กตัวน้อยเลยเนี่ย
เพิ่งมาใหม่ค่ะ
อันอันนี้เพิ่งมาใหม่ครับ
บ่ อายุกี่ปีเนี่ย
สิบสี่ครับ
สิบสี่ไม่เรียนหนังสือเหรอ
ค่ะ
เรียนไหมเนี่ย
ได้กศน
ไม่ได้เรียน
โอ้จวดมีประสบการณ์เรื่องเต้นไหม
มีอยู่ค่ะ
หน้าห้านหรือว่าเต้นตามวง
<laughs> น่าแน่นอนนะ
เต้นเคยเป็นวงหมอลำของโรงเรียนค่ะ
โอ้
โอ้เลอะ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 
แล้วก็วงดุริยางค์
เหรอ
ค่ะ
อันนี้ได้เต้นสักชักไอเขาเรียกว่าสักท่ายังเนี่ย
ซ้อมอยู่ค่ะ
ซ้อมอยู่ใช่ไหมเออเพลงอะไรนะที่ที่
ค่ะได้บางท่า
ที่ลุงตู่ถ่ายเพลงอะไรนะสองเพลงนะ
บอสวยบริอาจีบ
มันบอดีดอกนะใครร้องเพลง
บอสวยบริอาจีบ
เหลือแต่อีที่เว้ายาก
หนูหนูลองทาท่านี้นะเห็นพี่เขาเต้นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถ่าย
อ๋อยังไม่ได้
หนูยังไม่ค่อยได้
<laughs> ผักบุ้งได้ยังเนี่ย
นิดหน่อยค่ะ ก็ลืมอยู่
บอก
ไม่ได้เต้นนาน
น้องอะไรอีกคนหนึ่งที่เขาเต้นเนี่ยนอกจากน้องผักบุ้งใครอีกคนหนึ่งนะที่เขาเต้น
คนไหนคะ
ผู้หญิงเลยไหม
ที่อยู่กับหนูบ่อยๆเหรอ
อืมน้องอะไร
เขากลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านแล้ว
กลับแล้วไป
กลับแล้วเอ้า
ไอใบหยก
ไปสอบ
ไม่ใช่
คนไหนเหรอคะ
อีกคนนึงเลยไหม
น้องฟ้าเหรอ คนที่อยู่กับหนูบ่อยๆเหรอ
ไม่ไม่ใช่น้องฟ้านะ
อ๋อเหลือไอ้นี่ไงไอ้
แป้ง
เออน้องแป้ง
แพนปะ
เออฮะใช่ไหม
อ๋อ
ที่ไปเวิร์กพอยต์ด้วยอ่ะ
คนไหน
แพน
ใช่ไหมแต่ผู้หญิงนะ
แอ ผู้หญิงกินข้าว
อ้วนไหมครับ
ไม่อ้วนหุ่น
ร้านกินข้าวอยู่
หุ่นเท่ากันเนี่ย
ครับซื้อ
ที่ว่าที่ว่าวันนั้นที่ว่า
อันนี้
พี่แพน
ลุง
ไลฟ์
แพนแพนดี้
แคนดี้ใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
อันนี้ไลฟ์เฟซบุ๊กหรือว่า
เออ
ยูทูบครับ
มีตัวถ่าย YouTube ถ่ายคลิป
อ๋อ ยูทูบเหรอ
เอาขอบคุณน้องๆทีมงานจากน้องโก้เนาะครับผมสู้ๆสู้ๆ
เออเออ
จ้า
เดี๋ยวพาวันนี้กลับบ้านเด้อแน่ยังไม่รู้จักชื่อชื่ออะไรนะ
นานาค่ะ
น้องนานาโอ้จวดพี่น้องครับเนี่ย ทางเพื่อนก็จะเป็นทีมงานน้องขนมปังครับพี่น้องครับ <laughs> ที่บ้านเราขนมปัง อืม โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าคนแล้ววันนี้ เอ่อ นำทีมงานโดยแม่แขก โอ้กล้ามใหญ่เลย <laughs> เต้นดีหนูชื่ออะไรหนู
ชื่อโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ต
ผู้ชายมากี่คนครับวันนี้ครับ ทีมงานทีมนี้มีแต่คนหน้าตาดีเนาะผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวย
อุ้ยเขินจัง
อืม อันนี้น้องใบชาน้อง น้องแพรน้อง น้องเฟิร์นเพิ่งมาใหม่เพิ่งเห็นเลย เหรอเออ หึ น้องเตยครับ น้องมิวคนสวยสุดยอดเต้นเก่งครับเป็นคนเต้นเก่งโอ้อันนั้นก็เพิ่งมาใหม่เนาะน้องอะไรน่ะตัวเล็ก น้องข้าวเหนียวโอ้มีน้องข้าวเจ้าไหม อืม <laughs> แม่ <laughs> เออ อันนี้ใครอีกนี่โอ้ฝุ่นพี่น้องครับเด่นเท่าปีนี้มีคนรอๆนะผมเบิ่ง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  นี่อันนี้ใครครับเนี่ยครับครับ น้องอะไรครับ
หมอกครับ
น้องหมอกน้องหมอก <laughs> เออ เออเอาว่าไงหนู เต้นใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้พี่น้องครับนี่คือวัยรุ่นไหมครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ปื้มครับ
น้องปื้มเอ้ย
น้องหยอง
ออกกล้องบ่อยๆนะหนูนะเดี๋ยวหนูมีติ๊บมีพวงมาลัยเลย เวลา ลุงตู่มาถ่ายคลิปบอกเลยฮะ น้องจริงนี่
ครับ
เหรอโอ้ไม่น่าเป็นตาดีเลยเออ วันหลังวันหลังเราเชียร์เชียร์ได้พวงมาลัยได้เนี่ย เอา จดจดครับพี่น้องครับฤดูกาลนี้ครับโอ้ยันยิ่งยันไส้ลายแห้งคักครับนะครับ สำหรับที่นี้ฝากพี่ฝากน้องมาสักนิดกันนะครับเด้อเบิ่งแรงแรงอยู่ดีแห้งสู้ขุนสุขครับ รับรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับตอนนี้กะ ผู้บริหารกำลัง ประชุมกันอยู่ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ